180 กับ 172 73 กิโลกรัม 34 กับ 20
นี่มาเจอกับจอมแกร่งจากบราซิลครับฟาบิโอคาเนโร น่าคิดแหละครับ หวดไปแล้วครับไปล่างครับกงจักรนี่ซ้ายที่เชื่อขนมกินได้ครับ
ส่วนฟาบิโอนี่ก็ประเภทอึดแหละครับ ในชีวิตของแกนี่โดนต่อยลงไปนับนี่น้อยครั้งมากครับ
โอ้โห
ซ้ายอ้าวฟาบิโอคืนขวาอ้าวซ้ายมาขวาคืน
แม่คือกาซ้ายของคาเนโร่นี่ไม่ต้องระวังครับไม่มีแข้งขวาจากกงจักรแน่ครับ
ส่วนขณะที่กงจักรนี่ต้องระวังคาเนโร่ดีๆครับ เตะซ้ายเพลินๆนี่โดนหมัดป๊อกเดียวนี่ไปได้นะครับ โอ้มีศอกด้วยครับ
มานะครับแข้งซ้ายซ้ายยาวๆครับกงจักร มาแบบสไตล์เนิบๆแต่ว่ารุนแรง หลุดลื่นครับ แต่กงจักรนี้มีความเป็นสุภาพบุรุษบนสังเวียนอยู่แล้วครับไม่มีซ้ำไม่มีชาร์จครับ
ฟาบิโอนี่เขินเลยครับโอ้โดนแข้งซ้าย
โอ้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 ย จิ้มซ้ายครับสวยครับ มีหมัดยับขวาหน้าแล้วก็หวดซ้าย บรรจงหวดแข้งซ้ายอย่างเดียวเลยครับกงจักร หุกซ้ายยังไม่ถึงครับคาเนโร่พยายามจะมัดใน สอดแขนไล่แขนกันตี กงจักรยังไม่ทันอะไรครับมีสะบัดศอก
โอ้มี หัวซ้ายครับ หาจังหวะอยู่ครับกงจักรจิ้มซ้ายครับ ลัดมาตีได้ไหม โอ้กลายเป็นเสียเหลี่ยมให้ฟาบิโอครับ โอ้ใช้ได้เลยครับจังหวะนี้ของฟาบิโอ
กระตุกหนวดเสือเลยครับ แต่กว่าจะบังแข้งซ้ายได้นี่ก็รับไปเยอะครับ
โอ้รับมากๆนี่ไม่ดีครับ มันล้าได้ครับ
โอ้โห
นี่ครับมาอีกแล้วครับ โอ้เตะอย่างนี้กงจักรบอกเตะได้ทั้งวันนะครับเดินเข้ามาครับ
ไปอาจไปที่ท่อนแขนชายโครงเลยครับ โอ้ยมีบัตรขวาครั้บ
โอ ยต้องระวังครับ
ทีเด็ดเลยครับ มัดในตีโอ้เจอจับพลิกล้มลงไป รูปเกมก็เหมือนเดิมนะครับคาเนโร่พยายามเดินเข้ามาครับกงจักรนี่ก็ดักด้วยแข้งซ้าย มัดในครับ เจอแข้งซ้าย
โอ้แล้วแกเตะได้ทุกระยะจริงๆโอ้ยมีงัดศอกด้วยครับ โอ้หน้าสะบัดเลยครับฟาบิโอคาเนโร่ครับโดนศอกกงจักรเข้าไป
ขยับเข้ามาอย่างนี้กงจักรนี่ง่ายนะครับอ้าวโดนเตะตัดล้มลงไปอีก ก็เสียจังหวะเล็กน้อย บรรจงหวดซ้าย เดินเข้ามารับอย่างเดียวจริงๆครับฟาบิโอเอาร่างกายเข้าแลกครับ มั่นใจเลยครับว่าตัวเองนี่ทนแข้งซ้ายของกงจักรได้ เอาเจอซ้ายครับเต็มๆหน้า
มันโดนไปสะสมสะสมนี่มันบอบช้ำนะครับฟาบิโอครับ โอ้มาอีกแล้วครับ แข้งซ้าย หมัดซ้าย เตะขวาหลุดโดนศอกอีก รับคอก็ตีไม่ได้ครับฟาบิโอครับ
โอ้แต่แกลงทุนเดินจริงๆครับ เข้ามาเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว
โอ้ แกเจ้าชายโครงด้านขวามาสู้กับแข้งซ้ายของกงจักรเลยครับฟาบิโอครับ
ลุยเข้าต่อยครับแหมอาจจะต้องชิงจังหวะเดินหน้าแล้วก็ใช้กำปั้นเลยครับฟาบิโอ อยู่วงนอกนี่ก็โอ้โห กงจักรเตะมันแล้วครับ
นี่ครับมาเป็นไม้คู่อีกต่างหากครับเตะซ้ายแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายครับ
คิดว่าทนได้ก็เดินเข้าไปครับโอ้โห้เอายังไงครับแหม่บิจะร่วงครับ
โอ ย โอ้ โดนศอกเข้าไปมีเป๋เลยครับ
แม่จังหวะแป๊บเดียวครับเจอพี่สูงของกงจักรเอาโดนมาซ้ายเหมือนกันครับกงจักร
โอ้ฟาบิโอสติสัมปชัญญะดูยัง มาไม่เต็มครับอ่ะ โอ้แตกด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้โหใต้ตาซ้ายครับมาแล้วครับเลือดของฟาบิโอ
โอ้บาเลือดแล้วครับฟาบิโอ กงจากหัวซ้ายเอาโดนหมัดซ้ายค้รับ
โอ ยไปเผลอจนได้ครับ
โอ้ดูใต้ตาครับแตก กาจะเอาคืนนะครับ
โอเคไหม
โอเคครับไป
โอ้โหดูตายังลอยๆยังมึนๆอยู่ครับฟาบิโอไปให้แพทย์สนามเช็คหน่อยครับ
หมอบอกสบายครับ
โอ้ยสองแผลหรือเปล่า
หวดเลยครับโอ้กระโดดเข้ามาก็เจอแข้งซ้ายสิครับ
โอ้โห และแถมยังมีหมัดอีกต่างหาก ส่วนกงจักรก็ต้องบล็อกให้ดีครับเพราะว่ายกนี้นี่ฟาบิโอไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว
อย่างสามขุมมาฟาบิโอขยับโดนแข้งซ้ายอีกจับแล้วก็ต่อยครับ
โอ้โห
โอ้ยแผลนี่สองข้างแล้วครับใต้ตาขวาก็มีครับ
วันนี้ แพทย์สนามนี่ก็สบายแล้วครับไม่ว่างแน่นอน ต้องเย็บนี่อย่างน้อยนี่2 แผลแล้วครับ
โอ้ขนของมาเต็มเลยครับจากอ่างทองครับกวงจักร
เข้ามาเจอซ้ายครับเดินมาทื่อๆก็โดนสิครับ โอ้เหมือนจะคิดช้าทำช้าไปแล้วครับคาเนโร่ อย่าเพิ่งถอดใจนะครับเวลายังมี มัดใน ตีเบาๆเลยครับคาเนโร่
โอ้โห มันเข้าทางกงจักรครับดูครับจะกระโดดเข่าลอยมันก็ไม่ถึงครับเอาโดนแข้งซ้ายอีกแล้ว รัดเอาไว้ครับกงจักรแล้วก็ตั้งบังเอาไว้ครับ โอ้พยายามจะตีครับฟาบิโอโดนมาซ้ายอีกแล้ว โอ้เข้าไปนี่วันนี้เดินไปโดนจริงๆครับฟาบิโอ
เลือดก็ยังไหลนะครับ
โอ้แล้วสองข้างด้วยสิครับทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้โดนศอกอีก
โอ้เจออีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงฟาบิโอ โอ้แล้วต้องชมกงจักรครับวันนี้ดักแม่นจริงๆครับ
และไม่รีบร้อนครับ บรรจงออกเลยครับเข่าซ้ายแข้งซ้าย
โอ้ประสบการณ์ไงนี่เหลือเฟืออยู่แล้วครับกงจักร
จิ้มซ้ายอีกแล้ว
จิ้ม เนี่ยแม่มีวนหลบอีกต่างหากครับ โอเตลูดิกเนี่ยไม่ทำแล้วครับกงจักร <laughs> จะดึงศอกกลับครับ โอ้มันห่างไปหน่อยครับ
ผ่อนเลยนะครับตอนนี้ครับกงจักรครับ รอรับอาวุธรอเก็บอาวุธของฟาบิโอ ฟาบิโอก็คงไม่รู้ว่าจะงัดตำราไหนมาแล้วครับต้องให้แพทย์สนามมาอีกแล้ว
มันสองแผลครับ ดูนะครับตายนี่ตาขวาครับ โอ้ตาขวานี่แผลหนึ่งตาซ้ายสองแผลครับทั้งล่างบนเลยครับ
โอ้โหแทบจะประกบกันเลยครับตาซ้ายครับ
แล้วก็เป็นกงจักรปอเปาอินครับโอ้วันนี้ซ้ายผ่านตลอดครับเอาชนะคะแนนได้แบบสุดมันครับ